สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะตอนแลงอยู่บ้านสวนเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศมืดๆบ้านนอกบ้านนาของบ้านสวนมาค่ะ กินกาแฟนำกันกับเอ้ย Tutaphafan คือเพื่อนๆมีแต่ความสุขเนาะค่ะเนาะกินข้าวแซ่บ นอนหลับแล้วก็ฝันดีนะจ๊ะเด้อทุกบ้านทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน <laughs> แฟนยิ้มเหรอ <laughs> Beetje wind nu. Wil jij die dingen op aan de kant daarboven neerzetten?
Wat?
De schommelstoel?
Mag je blijven staan, denk ik.
Oh, oké.
Gaat niet regenen als het goed is.
Nee?
Ik ben zorgen.
Regen komt niet?
Hij kan wel niet tegen regen ook. Nou, hij zal hem er even op zetten. Ja, laat maar even opzetten.
Op. Gewoon daar op die ding kunnen zitten. Ja, ja, gaan we doen? Sampie. Ja. ไปซอยแฟนยกกัน มานั่งขึ้นไปทางอันนั้นก่อนค่ะ แป๊บนึงนะจ๊ะเด้อ
Hier de kant op.
Wordt die boodschap je kant op daar?
Ja, ik kan hier wel op gaan zetten.
Gewoon hier, hè? Ja.
Nou, dan ga ik weer naar hier.
Ja. Nog verder op, hij is een beetje, klein beetje nog. Ook naar jou toe. Juist, ja. Ja? Nou, zo kan ook. Oké. Ja. ก็นั่นนั่งกันอยู่จักเฮิงอยู่หรอกค่ะนั่งแฮงกันอยู่ ข้างนอกก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะบรรยากาศตอนแลงว่างั้นเถอะปะ You coffee all up shot?
Ja.
Yeah.
Ja.
<laughs> ถามกาแฟหมดแล้วบ่ หมดแล้วว่า มีการเอาไฟส่องเบิ่งอีกเด้อ <laughs> แซวกันม่วนๆ แต่ก็ยังเป็นอากาศอบอ้าวอยู่เด้อค่ะเด้อ เหนียวตัวนึกๆ อยู่ค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านสวนค่ะ เพิ่นสงสัยนะอ่านหนังสือต่อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ เอ้ยก็ถ้ามันฮ้อนหลายก็ขึ้นผื่นนะคะ ไอ้ตุ๊กตาก็ได้ น้องหมูน้อยกับพี่ อ้ายเอ้ยตุ๊กตาเอาเข้าไปนำเนื้อเฮือนเนาะค่ะ อีโตนมันอยู่เด้อค่ะ มีกันอยู่สามคนเนาะค่ะเนาะ เรื่องราวเกิดเมื่อคืนนี้ค่ะ วิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วเพิ่นอีโตนนะคะ มีกันอยู่สามตัว มีกันอยู่สามตัว มันเหลือตัวเดียว ไปผจญภัยยังว่าอันตอน 10 นาฬิกาค่ะ 10 นาฬิกากว่าๆ เนี่ย มายืนอยู่นี่ เอ้ยก็เห็นแล้วก็ดีใจหมดอะค่ะ พากันดีใจหมดเนาะค่ะเนาะ เพราะตัวหนึ่งหั้นหมากัดตาย ขาขาดเลยค่ะ อ้ายก็เศร้าคือกัน เพราะว่าแพงเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะเอามาเลี้ยง กำลังเป็นตาแพงคือเด็กน้อยเนี่ยค่ะ หยอกยินหมากลักลี้อยู่ อีกสองตัวหั้น แล่นหนีกระจะกระจายเนาะค่ะเนาะ คิดว่าแบบนั้น อีกตัวหนึ่งหั้นกลับบ้านมาตอน 10 นาฬิกากว่าๆ เซามาฮาบๆค่ะ มันพันฮ้อนพร้อมเนาะค่ะเนาะ เห็นอ้ายเอื้อยหั้นแล่นหาเด้อค่ะ คิดแล้วอีแต่อีโตน อีกตัวหนึ่งเถอะเอื้อยก็เบิ่งเด้อค่ะ พากันไปหาขี่มอเตอร์ไซค์เลาะ อ้ายก็เลาะล่องนำสวนยางเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่ง ย้านเพิ่นบาดเจ็บแล้วสิย่างบ่ได้ซี้ค่ะ ก็เลยพากันเลาะไปเบิ่ง เอื้อยตุ๊กตากับแฟนก็ขี่มอเตอร์ไซค์เลาะค่ะ เลาะนำอ้อมแอ้มเนี่ยค่ะ ข้าง แต่เฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันไปทางใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นมันยังมีชีวิตอยู่ แต่ย้านแต่บ่มีชีวิต คือว่าหมากัดแล้วเอาหมาไปเอาไปกิน หรือไม่ก็แล่นหนีแล้วไปนอนตายอยู่หม่องอื่นเนาะค่ะ ก็มีคือกัน หรือไม่ก็ถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็คนเห็นแล้วคนจับไปก็โชคดีไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เอาไปเลี้ยงแม่นบ่ค่ะ ถ้าบ่เลี้ยงก็อย่างอื่นก็บ่คิดแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าคนเห็นไป เห็นหมูน้อยย่างอยู่ผู้เดียวนำทาง เพิ่นจับเอาไปเลี้ยงก็มีเนาะค่ะเนาะ ก็โชคดีไป เอื้อยว่าหั้น อีกตัวหนึ่งก็เลยคืนมาเฮือนค่ะ คืนมาเฮือนก็บาดเจ็บเด้อค่ะ ทางหลังก็ ทางก้นเพิ่นนั้นมันเป็นรอยหมาขูด รอยเขี้ยวหมาแบบเพิ่นหนีทันซี้ค่ะ สงสัยเนี่ยตกใจสุดขีดเลยว่า หนีตายเลยนะคะว่า หนีตาย เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ คือเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ หมูน้อยเพิ่งออกนมแม่ ก็เป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ ก็คิดอีโตนอยู่ค่ะ มื้อนี้หนูมาฮอดแล้วนอนหมดมื้อซื่อๆ ตั้งแต่อ้ายเอ้ยเอาหัวอาหารมากิน เอาน้ำมากิน หมดกันอันถ้วยบักใหญ่ค่ะ นอนแผ่สามสลึงอยู่นำกอไม้หั้น ไก่ก็ไปหาเนี่ยค่ะ <laughs> เอ้ยก็ไปอันบ่ได้เข้าเกือเพิ่นย้านเพิ่นแล่นหนี เพิ่นตกกะใจนะคะ เพิ่นยังย้านอยู่ค่ะ ตอนมืดๆนี่ก็แล่นย้านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก็คือเด็กน้อยมันเป็นทราวมาแม่นบ่คะ บ่เด็กน้อยกับผู้ใหญ่นี่ก็คือกันล่ะค่ะ เพิ่นหนีหัวซุกหัวซุนเนาะค่ะเนาะ จักหนีไปก็เลยตั้งแต่มืดคืนแม่นบ่คะ จนมาฮอดเฮือน 10 นาฬิกากว่าๆ ก็แสดงว่าเพิ่นก็เก่งขนาดค่ะ เออว่าเพิ่นเก่ง อ้ายเอ้ยตุ๊กตาเอิ้นอันอ้ายบุญรอด <laughs> เมื่อกี้เนี่ยว่าอ้ายบุญรอด ชื่อเป็นผู้ชายค่ะ เหลือบ่แม่นแม่หญิง แม่หญิงกับผู้ชายอันนั้นเหียไปซะ ตายไปซะเนาะค่ะเนาะ แล้วอีกอันตัวหนึ่งก็เหียไป หรือว่าตายไปก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ อันนี้แล้วตัวหนึ่งที่กลับมานี่พากันเอิ้นอ้ายบุญรอด ก็คือรอดสมชื่อเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็คิดอีโตน ก็เอ้ยยังใส่ให้ฟัง เอ้ยตุ๊กตามันคิดอีโตน เบิ่งแล้วเป็นแต่อีโตน กาแฟก็หมดไปแล้วอีกถ้วยหนึ่งของอันตอนแลงเนาะค่ะเนาะ ตอนแลงๆก็อากาศก็ดี แต่ว่ามันเป็นอากาศร้อน มื้อนี้ว่าน่ะฝนน่ะตก มันบ่ตกค่ะ บัดอันครึ้มๆมาลมมาแล้วมันเหี่ยไปซะ แล้วบ่มีฝน มันเป็นอากาศร้อนค่ะ เอ้ยก็ขอบคุณหลายๆที่เพื่อนๆมานั่งอันแฮงกินกาแฟอันตอนแลงอยู่บ้านสวนนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็คุยเรื่องอันสมาชิกใหม่พี่หมูน้อยสามตัวก็เหลืออยู่ตัวเดียว รอดมาได้ ก็เลยเอิ้นอ้ายบุญรอด <laughs> ก็คือรอดสมชื่อเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ตุ๊กตาก็ขอบคุณเยอะๆนะคะเด้อ แล้วก็จะน้อยก็นอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะ ทุกบ้านทุกคนสดชื่นสดใสกัน ต่อสู้กับมื้อใหม่วันใหม่ว่างั้นเถอะปะ ก็คือมีแต่ความสุขค่ะ แล้วก็โชคดีกันทุกคน พ้อกันนั้นคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ